สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์แดนผู้ดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่แคมป์ที่สี่ค่ะทุกคน ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเพราะว่าธุระเรายังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ก็จะเข้าไปธุระในตัวเมืองสกันตอบ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูชมวิวทิวทัศน์นะคะ ของหมู่บ้านวินทริงแฮม ด้านหน้าตรงนู้นนี่ค่ะ เรากำลังเข้าไปในตัวเมืองด้วยวิธีการที่เราจะนั่งรถเมล์ค่ะทุกคน เพราะว่าเราขายรถยนต์ไปแล้วนะคะ รอที่จะกลับเมืองไทยก็ขายทุกอย่าง ขายบ้านขายรถ ตอนนี้เรามาอยู่แคมป์ เรามีมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันอยากจะนั่งรถเมล์ค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้วยว่ารถเมล์เมืองฝรั่งเขาจะเป็นยังไง วันนี้ก็อากาศดีค่ะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยเดือนตุลาคมแบบนี้มันจะไม่มีอากาศที่อุ่น สิบสี่ องศาแบบนี้แล้วนะคะ แต่ปีนี้โลกร้อนมาก เดี๋ยวช่วงสัก สามโมง สี่โมงมันจะเป็นอากาศจะขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ซึ่งแปลกมาก ดิฉันอยู่ที่นี่มา สิบเอ็ด ปี ยังไม่เคยเห็นเดือนตุลาคมที่มีอากาศถึง ยี่สิบ องศาค่ะทุกคน ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูหมู่บ้านนิดหน่อย ตอนนี้ลมก็แรงนะคะ พัดผมกระจุยกระจายค่ะ บ้านเมืองฝรั่งก็จะสูงๆต่ำๆแบบนี้นะคะ จะเป็นส่วนใหญ่ แต่โซนที่เอ่อเป็นพื้นเรียบๆราบๆเนี่ย ก็มีค่ะ มีหลายพื้นที่ มีหลายที่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีค่ะ ทุกคน รถเมล์กำลังจะมาแล้วนะคะ รถเมล์ที่ประเทศนี้ตรงเวลามากค่ะทุกคน ออกกำหนดออกเวลาไหนเท่าไหร่ก็ต้องออกตามนั้นจริงๆค่ะ บางทีเข้ามาถึงยังไม่ถึงเวลาออกก็จะจอดรอคนค่ะทุกคน เพราะว่า ความตรงเวลาเนี่ยก็จะทำให้คนที่อยู่บ้านละแวกใกล้เคียงไม่ไม่ต้องสแปร์การการเดินมาขึ้นรถเยอะนะคะ เขากะได้ว่าเขาเดินมาสองนาทีได้ขึ้นรถทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปยืนรอตรงป้ายรถเมล์กันนะคะ นั่นค่ะป้ายรถเมล์ค่ะทุกคน เสาเล็กๆแล้วก็มีรูปรถบัสขาวๆส้มๆตรงนั้นนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะป้ายรถเมล์ประจำหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอรถเมล์กันตรงนี้นะคะมีหนุ่มน้อยยืนรออยู่ รถเมล์มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์กัน ให้คนลงก่อนนะคะ
Singles three ninety-five and the return is six pounds eighty each.
Yeah, well, two two return set, please.
It's thirteen pounds sixty pence. Put the card in the machine, please.
Yep.
And I'll leave it on.
Okay. That's lovely, thank you.
Thank you. รถจะจอดจนนิ่งสนิทแล้วคนค่อย เดินลงนะคะ แล้วก็คนที่จะขึ้นก็ต้องรอ ให้คนลงก่อน แล้วค่อยขึ้น ถึงแล้วนะคะ ถึงคิวรถแล้วค่ะ เราจะต้องลงตรงนี้
Standard stops now. Thank you.
Yeah.
I pick up at the same
Thank you.
Same place, yes.
same place, isn't it? Yeah, thank you.
นี่ค่ะจะเป็นย่านช้อปปิ้งของสกันตอบนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แวะซื้อของที่ร้านจีนเล็กน้อยนะคะ ในช่วงที่ เดินแถวแถวบริเวณ แถว shopping center เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีวิดีโอหรือว่ารูปภาพมาให้ทุกคนได้ดูมากนักนะคะ เพราะว่า เราต้องระวังในการที่จะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอ ไปโดนใบหน้าของเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่มอเตอร์โฮมของเรานะคะ อันนี้เป็นคิวรถเมล์ที่เราลงมาเมื่อเช้านี้ ตอนนี้เราก็จะกลับไปแล้วนะคะ โดยการใช้ตั๋วที่เราซื้อเมื่อเช้าก็คือเป็นตั๋วแบบไปกลับนะคะ คิวรถข้างหลังเนี้ยนะคะ เอ่อ รถ โดยสารแท็กซี่เนี่ยเข้าไม่ได้นะคะ ก็เป็นคิวที่ส่งคนได้ที่ปากทางแล้วก็ให้คน เดินมาขึ้นรถเมล์ต่อนะคะ ดิฉันเห็นเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยนะทุกคน ไอ้โรคระบาดเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกอะล่มจมมากนะคะ ทุกคนเห็นไหม ร้านรวงว่างเปล่านะคะ คนก็เดินน้อยมากผีแทบจะหลอกค่ะทุกคน ข้างหลังดิฉันจะเป็น ชานชาลา L นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นชานชาลา B ไกลๆทางโน้นจะเป็นชานชาลา D นะคะ ตัว D ตอนนี้ ชานชาลาของเราจะเป็น L ค่ะ ที่เราลงเมื่อเช้านะคะ L ค่ะ ตัว L อันนี้ นะคะ สายรถของเราจะต้องไปที่นี่ค่ะ ตัว L ส่วนชานชาลาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น F G นะคะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น G นะคะ ไปที่ชานชาลา L กันค่ะ ชานชาลา J นะคะ นั่นเป็น J ตรงนี้เป็น M ตรงนู้นเป็น K ค่ะ ตรงนี้ N ใครมาสายไหนก็ให้นั่งรอที่ซุ้ม หรือว่าชานชาลาตรงนั้นนะคะ เรามา L เราก็มานั่งรอที่ L ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นชานชาลา L ของเรานะคะ เราสามารถกลับไปที่โฮได้เลยนะคะเนี่ยทุกคนไปที่เมืองของที่ที่ฉันอยู่นะคะเมื่อก่อนนะ ชานชาลาก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นกระจก กั้น บังฝนบังลมให้เราได้นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ที่นั่งก็ประมาณนี้นะคะ หนุ่มๆที่สูบบุหรี่หรือว่าคนที่สูบบุหรี่ก็จะนั่งอยู่ข้างนอกกันค่ะ ตรงตู้ดำๆตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะคะ ทีนี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะ ตรงที่จอดรถแท็กซี่ตรงนู้นนะคะ ที่เห็นรถวิ่งมา ตรงที่มีคนเดินออกมาตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำสาธารณะค่ะทุกคน ในสถานที่ที่เป็นสาธารณะหรือว่าสถานที่ช้อปปิ้งของประเทศอังกฤษเนี่ย จะไม่ค่อยมีห้องน้ำเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นการที่คุณจะออกมานอกบ้านแล้วก็มาช้อปปิ้งอะไรเนี่ย คุณต้องดูว่าเอ่อคุณจะต้องจัดการเรื่องห้องน้ำของคุณ ให้ค่อนข้างดีนะคะ บางที่เขาก็มีห้องน้ำนะคะ แต่ก็คือไม่เยอะค่ะทุกคน เอ่อก็เป็นบางที่นี่แทบจะวิ่งขาขวิดเลยนะคะ ถึงจะหาเจอนะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะออกมาช้อปปิ้งหรืออะไรเนี่ย คุณจะต้อง พร้อมนิดหนึ่งเรื่องห้องน้ำอันนี้ ประสบการณ์ตรง <laughs> วิ่งหาห้องน้ำนี่โห สั่นไปทั้งตัวเลยค่ะทุกคน ตอนนี้บัสของเราก็มาแล้วนะคะ เทียบท่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบัสกัน รอคิวแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาพร้อม ตอนนี้คนขับก็เปลี่ยนคนนะคะ เมื่อกี้คนที่ขับมาก็ น่าจะออกเวรไปแล้วค่ะ คุณลุงคนนี้ก็มาขับแทน บางคนก็ไม่ได้ซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วใหม่นะคะ ของเราเป็นตั๋วไปกลับเราก็แค่โชว์ค่ะ
Uh, two of us. Yes, thank you.
ก็โชว์ตั๋วนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าต้องรอกี่นาทีรถจะออก ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนเลิกเรียนนะคะ รถก็จะแน่นๆกันนิดนึง นักเรียนส่วนใหญ่เขาก็จะมีบัตรของนักเรียนนะคะ แค่โชว์บัตรก็ ขึ้นรถเมล์ฟรีค่ะ โชว์บัตรสแกนบัตรนะคะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของ เอ่อ คนพิการนะคะ แล้วก็คนที่มีลูกอ่อน หรือว่ามีสัมภาระเยอะๆ หรือว่ามีหมามีแมวขึ้นมาบนรถนะคะ ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้จะสะดวกนะคะ อ่ะ ประตูปิดรถออกเลยนะคะ คนเต็มรถก็ออกเลย คุณลุงคนขับคนนี้ซิ่งมากค่ะ จะเลี้ยวรถจะอะไรไม่มีชะลอเลยค่ะทุกคนซิ่งจริงๆ ลงป้ายรถเมล์แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ เราจะเดินกลับไปที่แคมป์นะคะ เดี๋ยวจะแวะซื้อของอีกสักอย่างหนึ่งใน ร้านค้าตรงนี้ก่อนค่ะ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วค่ะทุกคน ซื้อของในร้านเล็กๆเมื่อกี้ ตอนนี้เราจะเดินกลับไปที่แคมป์แล้วนะคะ เราใช้เวลาเดินสักพักหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าแคมป์ก็ไปอยู่ตรงนู้น ใกล้ๆแม่น้ำฮัมเบอร์นะคะ ค่ะทุกคน เงียบสงบมาก เวลาตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆค่ะ <laughs> เดินมาเจอลูกควินส์ค่ะทุกคน นี่เป็นลูกควินส์นะคะ โอ้โห ลูกใหญ่มาก
Queen's Jam อร่อยมาก
<laughs> ลุงบอกว่าควินส์ทำแจมอร่อยมาก โอ้โห
เอาไหม
ไม่เอา อันนี้จะเป็น แอปเปิล ฟรีนะคะ ใครจะเก็บไปก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดู วิวทิวทัศน์ หมู่บ้านที่เงียบสงบดีเหลือเกิน ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง เบาๆ สีต้นไม้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงค่ะ ทุกคน
The roof over there.
ดิฉันเกือบจะเดินตรงไปแล้วนะคะ ตรงนู้นนะ ลุงบอกว่าเธอหลงอีกแล้วใช่ไหม เราจะต้องไปทางนี้ <laughs> ไปทางนี้ค่ะทุกคน หลงทางค่ะ ตอนนี้กำลังเดินลงเนินค่ะ ลุงก็จะไปไวๆหน่อย ส่วนดิฉันก็จะเจ็บหัวเข่าค่ะ มีปัญหามาก ตอนขึ้นเนินไม่มีปัญหาค่ะ ตอนลงเนินนี่ สำหรับสวนี่ทรมานมากค่ะ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งว่า ดิฉันจะไม่ค่อยมีโมเมนต์ในการที่จะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆที่มีชื่อเสียงที่มันโด่งดังนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครชอบที่จะดูความเป็นธรรมชาติความเป็นบ้านนอกของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ติดตามชมกันได้นะคะ เพราะว่าแคมป์ส่วนใหญ่ที่เราไปเช่าอยู่เนี่ยนะคะ เราจะเลือกดูแคมป์ที่เอ่ออยู่ตามบ้านนอกจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าได้บรรยากาศท้องทุ่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เราจะเอาน้องหมาของเราทั้งสองตัวไปเดินด้วยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเอ่อสถานที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีในคลิปของดิฉันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเต็นท์ของเราแล้วค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ ทิ้งน้องหมาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ เอาไว้กับลูกชายนะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบห้าโมงเย็นนะคะ น้องหมาก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่มากๆ ตอนนี้ลุงก็พาน้องหมาไปเดินนะคะ เพราะว่าดีใจเหลือเกินพ่อกับแม่กลับมานะคะ แคมป์ของเราก็มีสมาชิกมาเพิ่มนะคะ มีเด็กๆมาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวแล้วค่ะทุกคน ไปทำกับข้าวกับปลานะคะ เอาไว้คลิปต่อไปมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะนำมาฝากกันอีกนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ